สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับ จะมาสอนวิธีการทำให้ต้นไม้เนี่ยมันโตไวมากขึ้นนะอย่างเราปลูกไว้ในไร่อย่างนี้นะครับ หรือปลูกไว้ตามข้างบ้านนะครับแล้วพอดีมันต้นไม่ค่อยโตอย่างเงี้ยเราอยากให้มันโตไวกว่านี้นะครับ ซึ่งวิธีการวันนี้ก็คือการฝังปุ๋ย นะครับการฝังปุ๋ยก็คือ ขุดหลุมนะครับห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณ 20-30 เซนถ้าต้นขนาดนี้นะให้มันห่างถ้าต้นเล็กก็ขยับมาประมาณนี้นะครับประมาณสัก15 เซนนะครับแต่ถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ขยับมาสักประมาณ20 เซนนะครับฝั่งนี้หลุมหนึ่ง ฝั่งนี้อีกหลุมหนึ่ง นะครับ หรือ1หลุม2หลุม3หลุมก็ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้ขุดให้ดู2หลุมคือฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ครับ อันนี้เราก็เริ่มขุดเลยนะครับขุดลงไป เหมือนเราขุดปลูกต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็คือ ประมาณ1หน้าจอบนะครับหรือประมาณ20 เซนนะครับ ห่างจากโคนต้นก็ประมาณสัก20 เซนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขุดเพิ่มขึ้นมาอีก1หลุม นะครับขุดเลยประมาณนี้ นะครับหรือถ้าบางคนก็คือขุดเพิ่มตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้อีกนะครับแถมให้อีก1หลุมนะครับขุดมัน3หลุมเลย ซึ่งจริงๆตรงนี้มันจะเป็นท้องร่องนะครับก็คือเป็นร่องในไร่ทำร่องโดยใช้แบบไถพนมเข้าหากันให้มันเป็นร่องเฉยๆเวลาเราสูบน้ำน้ำก็จะไหลมานี่เลย นะครับต้นไม้ก็ซึมถึงนะนี่ก็เราก็ได้3หลุมนะครับห่างกันประมาณ20 เซนนะฮะเราใส่เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย อีกประมาณสัก 3-4 เดือนเราค่อยมาใส่ใหม่ก็ได้นะครับจะใส่ตรงหลุมเดิมก็ได้หรือจะขุด ตรงที่ไม่ใช่หลุมเดิมก็เป็นขุดตำแหน่งใหม่ก็ได้นะครับเอาแถวๆนี้เพราะว่าเราทำร่องเลยนะ น้ำอยู่แถวนี้นะครับรากมะม่วงมันจะมาทางนี้ รากมะม่วงมันไม่ขึ้นไปบนที่สูงขึ้นไปที่มันไม่มีน้ำนะครับฉะนั้นรากมันจะลงมาข้างล่างตรงนี้ ฉะนั้นเราใส่รอ3หลุมตรงนี้เลยนะครับแสดงว่ารากมันอยู่แถวๆนี้แหละใส่ก็ ต้นละประมาณ ขนาดนี้เลย นะครับประมาณ 1-2 กำมือนะครับ นี่ประมาณพอๆกันเลยนะครับประมาณ 1-2 กำมือ ใส่เลยนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ก็คือเป็นปุ๋ยสูตร 2577 นะครับถ้าใครไม่มี 2577 ก็ใส่ 2088 หรือไม่มีจริงๆก็สูตรเสมอเลย15 15 15 หรือ 16 16 16 นะครับแล้วก็กลบดิน ให้มิดเลยนะครับ แล้วอีกประมาณสัก 3-4 เดือนนะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่ใหม่ นะแบบนี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ประมาณสัก 3-4 เดือนก็มาใส่มาฝังไว้นะครับเวลาฝนตกมันก็จะซึมเข้าสู่ลำต้น นะ โอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา เตรียมต้นไม้ของเรานะครับถ้าใครแบบปลูกข้างบ้านนะครับแล้วก็ อยากจะให้มันโตไวก็รดน้ำเลยนะครับรดน้ำ3 วันครั้ง 2 วันครั้งนะครับเพื่อให้ มะม่วงเนี่ยมันได้น้ำเต็มที่มันจะโตไวนะครับ แต่นี้ก็มีบางคนนะครับเจอ ไอตัวด้วงกรีดใบนะมันกินใบยอดอ่อนมะม่วงเรานะครับเราก็ ไม่ต้อง กังวลกับมันนะ ก็แค่ตัด นะครับ ตัดมันออกเลยนะเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ จริงๆการรักษาก็คือมันต้องใช้ยานะครับเป็นยาพวก ยาถ้าเป็นพวกเคมีก็ใช้อะบาเมตินนะครับฉีดตอนที่มันเป็นยอดอ่อนๆสีแดงๆขึ้นมานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ มันทำลายให้ยอดเสียหายนะครับถ้าเป็นพวก อินทรีย์ครูก็แนะนำเป็นน้ำหมักซุตจั่วช่วยได้เยอะเลยนะครับพอฉีด ไปมันก็จะไม่ค่อยมาทำอะไรยอดเราได้นะครับยอดอ่อนเราก็จะแตกสวยเหมือนเดิมแบบนี้นะครับโอเคนี่ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำให้ต้นไม้มันโตไวมากขึ้นอย่างที่เราต้องการนะครับโอเควันนี้ครูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ